คุณเคยเจอสัตว์เลี้ยงที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงเหมือนไม่มีใครเห็นมาก่อนไหม เจ้าหมาขี้อ้อนตัวเล็กๆตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา ทุกการเคลื่อนไหวของมันเต็มไปด้วยความใกล้ชิดความอบอุ่น และบางครั้งก็ทำให้คุณช็อกกับความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นพบความลับของเจ้าหมาขี้อ้อนตัวนี้ ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าบางความรักก็เกิดขึ้นได้ในทุกสัมผัส เจ้าหมาขี้อ้อนเดินตามฉันเข้าบ้าน มันตัวเล็กและนุ่มเหมือนขนมปุย ทุกครั้งที่ฉันก้าวไปมันก็วิ่งเข้ามาใกล้ เลียมือฉันอย่างออดอ้อน ฉันหัวเราะเบาๆแต่หัวใจเริ่มเต้นแรง เพราะมันมีกลิ่นหอมจากตัวมันที่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันนั่งลงบนโซฟา เจ้าหมาขี้อ้อนปีนขึ้นมา มันซุกตัวใกล้ฉัน และมองฉันด้วยดวงตากลมโต ฉันเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่น แต่ความอบอุ่นนั้นเริ่มทำให้ฉันใจเต้นเร็วขึ้น เสียงฝีเท้าของมันดังชัดในห้องเงียบ ฉันได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของมันปนกับความชื้นของขนมัน มันเลียหน้าอกฉันอย่างไม่รู้ตัว ฉันสะดุ้งแต่ก็ไม่อยากผลักมันออก เพราะดวงตาของมันเต็มไปด้วยความไว้ใจและความออดอ้อน มือฉันเริ่มลูบขนมันเบาๆ และมันตอบสนองด้วยการขดตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นลึกลับ มันทำให้ฉันใจเต้นไม่เป็นจังหวะ และทำให้ร่างกายฉันตื่นตัวอย่างคาดไม่ถึง เสียงลมหายใจของมันใกล้แก้มฉัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง และสัมผัสถึงการกระตุกที่ร่างกายไม่เคยรู้สึก ความอึดอัดและความตื่นเต้นปะปนกัน เหมือนมีใครเข้ามาอยู่ใกล้แต่ไม่เห็นหน้า ฉันเริ่มสังเกตว่าเจ้าหมาขี้อ้อนนั้นไม่นุ่มนิ่มเพียงอย่างเดียว มันเริ่มแสดงท่าทีที่ทำให้ฉันใจสั่น ฉันดึงมันเข้ามาใกล้กว่านี้ และมันตอบสนองอย่างไม่ลังเล ขนมันสัมผัสผิวฉันราวกับไฟที่ลุกโชน ฉันรู้สึกตัวว่าหัวใจและร่างกายรวมกันในความรู้สึกแปลกใหม่ เจ้าหมาขี้อ้อนเลียและขดตัวรัดฉัน ฉันไม่สามารถหายใจสะดวก ทุกความรู้สึกสับสนรวมกันเป็นความตื่นเต้นที่ทำให้ฉันช็อก ฉันเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นลึกๆ และความใกล้ชิดที่แปลกประหลาด ฉันยังคงนั่งอยู่บนโซฟา เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวเข้ากับร่างฉันมากขึ้น ขนมันอุ่นและนุ่มราวกับกำลังละลายบนผิวฉัน หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ร่างกายฉันตอบสนองต่อสัมผัสที่ใกล้ชิด แต่สมองยังพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง เสียงลมหายใจของมันหนักขึ้น มันกระตุกตัวเล็กน้อยเมื่อฉันลูบหลังมัน และฉันรู้สึกถึงแรงกดเบาๆบนหน้าอก ฉันสะดุ้งเล็กน้อยแต่กลับไม่อยากดึงมันออก เพราะสายตาของมันเต็มไปด้วยความไว้ใจและความอบอุ่น ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสขนมันอย่างระมัดระวัง มันตอบสนองด้วยการขดตัวแน่นขึ้น ความอุ่นของมันสัมผัสผิวฉันทุกตารางนิ้ว ฉันเริ่มรู้สึกถึงความสั่นไหวภายใน ราวกับว่าร่างกายและหัวใจถูกดึงเข้าไปในวงจรของความรู้สึกที่ฉันไม่เข้าใจ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบสนิท เสียงลมหายใจของฉันเองดังก้องในหู เจ้าหมาขี้อ้อนขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น ฉันเริ่มสังเกตว่ามันมีแรงกดเบาๆที่ร่างกายฉัน ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความใกล้ชิด ความอึดอัดและความตื่นเต้นรวมกันจนฉันแทบขยับไม่ได้ ฉันปิดตาลงและสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงและร่างกายสั่นเล็กน้อย เจ้าหมาขี้อ้อนเลียหน้าฉันเบาๆ สัมผัสนั้นเหมือนไฟที่ลุกโชนในใจ ฉันพยายามหายใจให้ช้าลงแต่ความรู้สึกมันรุกเข้ามาไม่หยุด ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันตื่นตัวและใจสั่น ฉันค่อยๆสัมผัสขนมันและขยับเข้าใกล้มากขึ้น มันตอบสนองด้วยการกอดแน่น ความร้อนของร่างกายและความนุ่มสัมผัสผิวฉันทุกส่วน ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและความตื่นเต้นปนกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน มันทำให้ฉันช็อกกับความรู้สึกตัวเอง ร่างกายฉันสั่นด้วยความใกล้ชิดและความอึดอัด ฉันลืมทุกอย่างรอบตัว โฟกัสอยู่ที่สัมผัสและลมหายใจของมัน ความตื่นเต้นปะปนกับความอบอุ่น ทุกความรู้สึกลึกๆดึงฉันเข้าไป และเจ้าหมาขี้อ้อนยังคงอยู่ใกล้ฉัน ทำให้ฉันไม่สามารถแยกความรู้สึกระหว่างความรักความใกล้ชิดและความตื่นเต้นออกจากกัน ฉันยังคงนั่งนิ่ง เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวแน่นขึ้น ความอบอุ่นของมันสัมผัสผิวฉันทุกจุด ฉันรู้สึกถึงลมหายใจของมันบนคอ ความใกล้ชิดทำให้ฉันใจเต้นแรง ร่างกายตอบสนองอย่างไม่ทันตั้งตัว มือฉันลูบขนมันเบาๆ มันตอบสนองด้วยการกดตัวแน่นขึ้น หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนถูกดึงเข้าสู่ความรู้สึกที่ฉันไม่เคยสัมผัส ทุกความเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันตื่นตัว และความอึดอัดในอกยิ่งทวีคูณ ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆจากตัวมัน สัมผัสนั้นแผ่ไปทั่วร่าง ฉันหลับตาลงและสูดลมหายใจลึก แต่ไม่สามารถหยุดความรู้สึกนั้นได้ เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบออกมา ฉันรู้สึกถึงความร้อนอบอุ่นจากตัวมัน และสัมผัสที่กระตุ้นหัวใจให้เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ความใกล้ชิดทำให้ฉันสับสนระหว่างความรักและความตื่นเต้น ความอึดอัดปะปนกับความอบอุ่นจนร่างกายฉันเหมือนอยู่ในภวังค์ มันเลียแก้มฉันเบาๆ ฉันสะดุ้งแต่กลับไม่สามารถผลักออก ทุกความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความใกล้ชิดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวรัดฉันแน่นขึ้น ร่างกายฉันสั่นด้วยความอบอุ่นและตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฉันเริ่มสัมผัสถึงความอบอุ่นลึกๆ มันสัมผัสทุกส่วนของฉันราวกับอ่านความรู้สึกภายใน ฉันพยายามตั้งสติแต่ความรู้สึกนั้นเข้ามาเต็มตัว ร่างกายและหัวใจรวมกันเป็นความตื่นเต้นที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันรู้สึกถึงความช็อกและความอึดอัดพร้อมกัน ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหมาขี้อ้อนทำให้ฉันลืมเวลา เสียงลมหายใจของมันดังชัดเจนในห้องเงียบ และสัมผัสที่อบอุ่นลึกๆทำให้ฉันตื่นตัวทุกเสี้ยววินาที ฉันไม่สามารถแยกความรู้สึกของความรักความใกล้ชิด และความตื่นเต้นออกจากกัน มันกระชับเข้ามาใกล้และกอดฉันแน่น และฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่รุกเข้ามาไม่หยุด ฉันปิดตาลงอีกครั้ง ทุกความรู้สึกรวมกันเป็นความตื่นเต้นที่แทบรับไม่ไหว หัวใจเต้นแรงและร่างกายสั่นด้วยความใกล้ชิด เจ้าหมาขี้อ้อนยังคงรัดตัวฉันแน่น และฉันรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันขยับ ความช็อกและความอึดอัดรวมกันจนฉันไม่สามารถหายใจสะดวก ฉันพยายามยับยั้งตัวเอง แต่ความรู้สึกนั้นรุกเข้ามาเต็มที่ เจ้าหมาขี้อ้อนเลียใบหน้าฉันอีกครั้ง และฉันรู้สึกเหมือนหัวใจและร่างกายหลอมรวมกับความอบอุ่น ทุกความเคลื่อนไหวของมันเป็นเสมือนไฟที่ลุกโชน ฉันรู้สึกตื่นตัวเกินกว่าที่จะควบคุมตัวเอง ฉันยังคงนั่งนิ่ง เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวแน่นขึ้นทุกครั้งที่ฉันเคลื่อนไหว ความอบอุ่นจากมันแผ่เข้ามาทั่วร่าง ลมหายใจของมันร้อนอบอวลใกล้แก้มฉัน ฉันรู้สึกถึงแรงกดเบาๆบนหน้าอก ร่างกายฉันสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุม ฉันเอื้อมมือไปลูบขนมันเบาๆ มันตอบสนองด้วยการขดตัวและกดตัวแน่นขึ้น หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออก ความตื่นเต้นและความอึดอัดรวมกันจนร่างกายเหมือนถูกไฟเผา ทุกสัมผัสทำให้ฉันสับสนระหว่างความรักความใกล้ชิดและความตื่นเต้น เจ้าหมาขี้อ้อนเลียหน้าฉันอีกครั้ง ฉันสะดุ้งแต่ไม่ผลักออก เพราะสายตาของมันเต็มไปด้วยความไว้ใจและความออดอ้อน มันขดตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น ความอบอุ่นจากร่างกายมันทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออก ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้หัวใจและร่างกายฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากตัวมัน และความอบอุ่นลึกๆแผ่เข้ามา ร่างกายฉันตอบสนองต่อสัมผัสนั้นอย่างไม่อาจหยุด ฉันปิดตาลงและสูดลมหายใจลึก แต่ความรู้สึกนั้นรุกเข้ามาเต็มตัว ความตื่นเต้นและความอึดอัดผสมปนกันจนฉันแทบจะหลุดออกจากความเป็นจริง มันเลียคอฉันเบาๆ ฉันสะดุ้งและรู้สึกถึงความอบอุ่นรุนแรง หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบลืมหายใจ ทุกความเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันตื่นตัว และร่างกายตอบสนองต่อความใกล้ชิดอย่างสุดขีด เจ้าหมาขี้อ้อนกอดฉันแน่นขึ้น ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันขยับ ความอบอุ่นและความใกล้ชิดรวมกันจนฉันไม่สามารถคิดอะไรได้ ฉันหลับตาลงอีกครั้ง ทุกความรู้สึกเข้ามาเต็มที่ หัวใจและร่างกายหลอมรวมกับความอบอุ่นและความตื่นเต้น เหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่มีทางออก ฉันพยายามหายใจให้ช้าลง แต่ร่างกายฉันตอบสนองทุกสัมผัสของมัน เจ้าหมาขี้อ้อนเลียหน้าฉันอีกครั้ง สัมผัสนั้นเหมือนไฟที่ลุกโชน หัวใจและความอบอุ่นแผ่ไปทั่วร่าง ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความช็อกและความอึดอัด ฉันไม่สามารถแยกความรู้สึกของความรักความใกล้ชิด และความตื่นเต้นออกจากกัน ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันแทบจะลืมหายใจ เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวรัดฉันแน่น และฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่รุกเข้ามาไม่หยุด ร่างกายฉันสั่นสะท้านและหัวใจเต้นแรง ทุกความรู้สึกปะปนกันจนฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ฉันเริ่มรับรู้ถึงความรุนแรงของความใกล้ชิด มันรุกเข้ามาเต็มตัว เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวเข้ามาแน่นกว่าเดิม ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว หัวใจและร่างกายฉันหลอมรวมกับความอบอุ่นและความตื่นเต้น ฉันแทบไม่สามารถหายใจได้ ทุกความรู้สึกรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงความอบอุ่นความใกล้ชิด และความช็อกที่รวมกันเต็มหัวใจ ฉันยังคงนั่งอยู่บนโซฟา เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวแน่นเข้ามาอีกครั้ง ขนมันนุ่มและอบอุ่นเหมือนผ้าร้อน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ร่างกายฉันตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของมัน แต่สมองยังพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง มันเลียใบหน้าฉันเบาๆ ฉันสะดุ้งแต่กลับไม่ผลักมันออก ความใกล้ชิดทำให้ฉันสับสน ระหว่างความรักความอบอุ่นและความตื่นเต้น ทุกสัมผัสทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายสั่นสะท้าน และไม่สามารถหยุดความรู้สึกนั้นได้ เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวเข้ามาแน่นขึ้น ลมหายใจร้อนๆของมันปะทะแก้มฉัน ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก แรงกดและความอบอุ่นจากมันทำให้ฉันตื่นตัวทุกเสี้ยววินาที ความอึดอัดและความตื่นเต้นรวมกันจนฉันไม่สามารถควบคุมตัวเอง ฉันลูบขนมันอย่างระมัดระวัง มันตอบสนองด้วยการขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น แรงสั่นสะเทือนของร่างกายมันส่งผ่านฉันทุกส่วน ฉันเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นลึกๆ ร่างกายตอบสนองต่อสัมผัสอย่างเต็มที่ ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันช็อกและตื่นตัว มันเลียคอฉันเบาๆอีกครั้ง ฉันสะดุ้งแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบออกมา ทุกความใกล้ชิดทำให้ฉันลืมหายใจ ความอบอุ่นของมันแผ่เข้ามาทั่วร่าง ฉันเริ่มหลงอยู่ในความตื่นเต้นและความอึดอัด ความช็อกและความอบอุ่นรวมกันจนฉันแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของมันชัดเจนขึ้น ทุกครั้งที่มันขยับร่างกายฉันตอบสนอง หัวใจเต้นแรงและร่างกายสั่นด้วยความอบอุ่นและความตื่นเต้น ความใกล้ชิดนี้ทำให้ฉันแทบลืมหายใจ ฉันหลับตาลงอีกครั้ง ทุกความรู้สึกรวมกันเป็นความตื่นเต้นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวรัดฉันแน่นขึ้น แรงอบอุ่นของมันแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันไม่สามารถแยกความรู้สึกของความรักความใกล้ชิด และความตื่นเต้นออกจากกัน ทุกสัมผัสทำให้ฉันช็อกและสับสน ร่างกายฉันหลอมรวมกับความอบอุ่นของมัน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฉันพยายามตั้งสติ แต่ความรู้สึกนั้นรุกเข้ามาเต็มตัว เจ้าหมาขี้อ้อนเลียหน้าฉันอีกครั้ง สัมผัสนั้นเหมือนไฟที่ลุกโชน หัวใจและร่างกายหลอมรวมกับความอบอุ่นและความตื่นเต้น ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความช็อกและความอึดอัด ฉันแทบไม่สามารถหายใจได้ มันขดตัวแน่นขึ้นอีกครั้ง ร่างกายฉันสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนทุกจังหวะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความอบอุ่นและความใกล้ชิดรุกเข้ามาไม่หยุด ฉันแทบลืมหายใจ เหลือเพียงความอบอุ่นความตื่นเต้น และความช็อกที่หลอมรวมอยู่ในหัวใจ ฉันยังคงนั่งนิ่ง เจ้าหมาขี้อ้อนซุกตัวแน่นขึ้นทุกครั้งที่ฉันเคลื่อนไหว ขนมันนุ่มและอบอุ่นเหมือนผ้าร้อน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ร่างกายฉันตอบสนองทุกการเคลื่อนไหวของมัน แต่สมองยังพยายามคิดว่ามันเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง มันเลียใบหน้าฉันอีกครั้ง ฉันสะดุ้งแต่ไม่สามารถผลักมันออกได้ ความใกล้ชิดทำให้ฉันสับสนระหว่างความรักและความอบอุ่น ทุกสัมผัสทำให้หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมตัวเอง เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวเข้ามาแน่นขึ้น ลมหายใจร้อนๆของมันปะทะแก้มฉัน ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก แรงกดและความอบอุ่นทำให้ฉันตื่นตัวทุกเสี้ยววินาที ความอึดอัดและความตื่นเต้นรวมกันจนฉันไม่สามารถควบคุมตัวเอง ฉันลูบขนมันเบาๆ มันตอบสนองด้วยการขยับเข้ามาใกล้มากขึ้น แรงสั่นสะเทือนของร่างกายมันส่งผ่านฉันทุกส่วน ฉันเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นลึกๆ ร่างกายตอบสนองต่อสัมผัสอย่างเต็มที่ ทุกการเคลื่อนไหวของมันทำให้ฉันช็อกและตื่นตัว มันเลียคอฉันเบาๆอีกครั้ง ฉันสะดุ้งแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออก ทุกความใกล้ชิดทำให้ฉันลืมหายใจ ความอบอุ่นของมันแผ่เข้ามาทั่วร่าง ฉันเริ่มหลงอยู่ในความตื่นเต้นและความอึดอัด ความช็อกและความอบอุ่นรวมกันจนฉันแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวรัดฉันแน่นขึ้น แรงอบอุ่นของมันแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฉันไม่สามารถแยกความรู้สึกของความรักความใกล้ชิด และความตื่นเต้นออกจากกัน ทุกสัมผัสทำให้ฉันช็อกและสับสน ร่างกายฉันหลอมรวมกับความอบอุ่นของมัน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ฉันพยายามตั้งสติ แต่ความรู้สึกนั้นรุกเข้ามาเต็มตัว เจ้าหมาขี้อ้อนเลียหน้าฉันอีกครั้ง สัมผัสนั้นเหมือนไฟที่ลุกโชน หัวใจและร่างกายหลอมรวมกับความอบอุ่นและความตื่นเต้น ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความช็อกและความอึดอัด ฉันแทบไม่สามารถหายใจได้ มันขดตัวแน่นขึ้นอีกครั้ง ร่างกายฉันสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงจนทุกจังหวะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความอบอุ่นและความใกล้ชิดรุกเข้ามาไม่หยุด ฉันแทบลืมหายใจ เหลือเพียงความอบอุ่นความตื่นเต้น และความช็อกที่หลอมรวมอยู่ในหัวใจ ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงกดที่ไม่ธรรมดา เหมือนเจ้าหมาขี้อ้อนสื่อสารความรู้สึกผ่านร่างกายฉัน ลมหายใจของมันหนักขึ้น และความอบอุ่นรุนแรงแผ่ไปทั่วร่าง ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียด และความช็อกที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที หัวใจเต้นแรงจนฉันแทบลืมหายใจ ความอบอุ่นและความใกล้ชิดแผ่ซ่านเข้าทุกส่วนของร่าง เจ้าหมาขี้อ้อนขดตัวรัดฉันแน่นจนแทบหายใจไม่ออก แต่ความรู้สึกนั้นกลับทำให้ฉันตื่นตัวที่สุด ทุกสัมผัสของมันกระตุ้นให้ร่างกายฉันตอบสนอง ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นและความตื่นเต้นลึกๆ หัวใจและร่างกายรวมกันเป็นความรู้สึกที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกความเคลื่อนไหวของมันเหมือนไฟที่ลุกโชนภายในตัวฉัน เจ้าหมาขี้อ้อนค่อยๆขดตัวลงบนตักฉัน ลมหายใจเริ่มสงบและเป็นจังหวะ ร่างกายฉันยังอบอุ่นจากความใกล้ชิด แต่หัวใจเริ่มกลับมาเต้นช้าและมั่นคง ฉันลูบขนมันเบาๆ มันหายใจสม่ำเสมอ และซุกหัวลงบนแขนฉัน ความอบอุ่นนั้นทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย เหมือนทุกความตึงเครียดและความช็อกค่อยๆจางหาย สายตาของมันมองฉันอย่างออดอ้อน แต่เต็มไปด้วยความสงบและไว้วางใจ ฉันยิ้มเบาๆ และหัวใจฉันก็สงบลงตามรอยยิ้มของมัน ความตื่นเต้นและความอึดอัดก่อนหน้านี้กลายเป็นความอบอุ่นใจ ฉันกอดมันเบาๆ และมันตอบสนองด้วยการขดตัวแน่นแต่สงบ ร่างกายฉันและหัวใจเริ่มปล่อยวาง ทุกความรู้สึกก่อนหน้านี้รวมกันเป็นความสุขอ่อนโยน เหมือนความรักที่ไม่ต้องเร่งรีบ และความใกล้ชิดที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ ฉันหลับตาลงอีกครั้ง ลมหายใจของฉันและเจ้าหมาขี้อ้อนสอดประสาน โลกภายนอกเหมือนเงียบสงบลง ความอบอุ่นความใกล้ชิดและความรักที่อ่อนโยน รวมกันเป็นความสุขที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน เจ้าหมาขี้อ้อนค่อยๆผ่อนตัวลง และฉันนั่งอยู่ในความเงียบสงบ หัวใจและร่างกายเต็มไปด้วยความอบอุ่น ฉันรู้สึกถึงความผูกพันลึกซึ้ง และรอยยิ้มของมันเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งความรักและความอบอุ่นที่สุดไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ มันค่อยๆสร้างขึ้นในทุกสัมผัสและทุกช่วงเวลา